เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวของหนึ่งในนักเตะของทีมเราที่กำลังตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นณปัจจุบันกันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเราหลังจากเขากลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากที่ทัพอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราเข้ามากุมบังเหียนในถิ่นแอนฟิลด์ เมื่อเขามีการปรับบทบาทให้ทางกักโปกลับไปยืนเป็นปีกซ้ายตามที่เจ้าตัวถนัดอีกครั้งและนั่นก็ทำให้เขาสามารถที่จะระเบิดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้และมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทีมของเราไปมากถึง ยี่สิบห้า ลูกจากการลงสนาม สี่สิบเก้า นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สิบแปด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไป เจ็ด แอสซิสต์ จากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นดังกล่าวข้างต้นนั่นเองจึงทำให้ทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหันมาแสดงความสนใจในตัวเขาและเรื่องดังกล่าวก็มีการยืนยันออกมาตั้งแต่เมื่อหลายวันที่แล้วหลังจากที่ทางบาเยิร์นเองก็ต้องถอนตัวจากดีลการไล่ล่าตัวทางฟลอเรียนเวียตสตาร์ดังของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทีมของเราอยู่ณปัจจุบัน ล่าสุดมันก็มีการออกมาอัปเดตข่าวเพิ่มเติมจากทางฟลอเรียน เพรตเทนเบิร์กนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Sky Sport เยอรมันเมื่อเขามีการยืนยันออกมาเลยว่าบาเยิร์นให้ความสนใจในตัวกักโปอยู่จริงและถึงขั้นที่พวกเขามีการติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้เบื้องต้นเข้ามาแล้วทว่าจุดยืนของทางลิเวอร์พูลนั้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันต้องมีค่าตัวแบบมหาศาลมากๆจนที่พวกเขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ถึงจะมีการปล่อยตัวนักเตะออกมาในครั้งนี้ แม้ว่ามันจะมีความสนใจจากทางบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาแต่การย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ของทางกักโปจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมันมีข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเข้ามาเท่านั้นแพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา มันมีการติดต่อสอบถามกันเข้ามาแล้วหลายครั้งด้วยกันนะและทางกักโปก็ได้รับแจ้งถึงความสนใจจากทางบาเยิร์นแล้วด้วย แม็กซ์เออร์เบิลยังคงมีการติดต่อในดีลนี้มาอย่างต่อเนื่องณเวลานี้มันยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมามากกว่านี้ บาเยิร์นเป็นหนึ่งในเพียงแค่สามสโมสรเท่านั้นที่ตัวของทางกักโปจะยอมพิจารณาหากเขาต้องย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไป อย่างไรก็ตามทางบาเยิร์นเองก็ยังมีการพิจารณาอยู่อีกหลายตัวเลือกอยู่ด้วยเหมือนกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในส่วนของแนวรุกของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย ก็จะขยับมาดูในลายของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเรากันบ้าง เพราะแม้ก่อนหน้านี้นั่นจะมีรายงานข่าวออกมาว่าทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราต้องการที่จะรั้งตัวนักเตะรายนี้เอาไว้ในทีมแอนฟิลด์ต่อไป แต่สำหรับจุดยืนของทางนักเตะนั้นเขายังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าเจ้าตัวจะเลือกอยู่กับทีมของเราหรือจะย้ายออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันแน่ท่ามกลางความสนใจอย่างจริงจังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา แล้วหลังจากที่ตัวของทางดิอาซได้ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมของเรา และผ่านการเฉลิมฉลองกันแบบสุดเหวี่ยงไปแล้ว เจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาทำให้บรรดาเพจข่าวทั้งหลายของทางบาร์เซโลนานั้นมีการโหมกระแสกันขึ้นมาเลยว่ามันเป็นการที่ตัวของทางดิอาซส่งสัญญาณถึงการจะอำลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วหรือไม่อย่างไรกัน แล้วมันก็จบลงไปแล้วอีกหนึ่งฤดูกาลกับสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้นะดิอาซโพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมของเขาเอง นี่เป็นอีกฤดูกาลที่สุดยอดมากๆ มันเป็นแชมป์ลีกที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานที่กลับคืนมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้ง พรีเมียร์ลีกเป็นของเรา มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมากที่ได้รู้ว่าไม่มีใครสงสัยเลยว่าเราคือทีมที่ดีที่สุด เนื่องจากว่าเราสมควรจะได้รับมันอย่างแท้จริงแล้ว เราคือทีมที่แท้จริง เรามีทีมที่แข็งแกร่ง เราเป็นครอบครัว แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากแฟนบอลที่น่าทึ่ง มันยากมากๆเลยนะ ที่คุณจะหาแฟนบอลแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกใบนี้ กับการที่พวกเขามีการอุทิศตัวและมี passion มากขนาดนี้ ใครก็ตามที่ได้ลงเล่นเพื่อตราสโมสรแห่งนี้ มันจะมีความผูกพันกับบรรยากาศที่น่าทึ่งในวันหนึ่ง ผมอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีม สตาฟโค้ช สตาฟของสโมสร และแฟนบอลของเราด้วย มันเป็นฤดูกาลที่ผมไม่มีวันจะลืมเลือนได้เลย แล้วผมก็จะเก็บมันเอาไว้ในหัวใจของผมเสมอ You will never walk alone หรือคุณไม่มีวันเดินเดี่ยวดาย จากข้อความเหล่านี้นั่นเองที่ทางบาร์เซโลนาเชื่อว่ามันเป็นการบอกลาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของทางดีอาซไปแล้ว แต่ตัวของทางนักเตะเองจะต้องการสื่อข่าวส่งความไปในแนวทางนั้นหรือไม่อย่างไร ก็คงมีแค่ตัวของเขาที่รู้ดีที่สุด ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์ของทางหลุยส์ดิอาซกับโอกาสการย้ายไปอยู่ทางบาร์เซโลนาอีกด้วย เช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูมุมมองของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะกันบ้าง เมื่อเขาเรียกได้ว่าเป็นคนแรกเลยที่มีการออกมายืนยันว่าทางบาร์เซโลนาให้ความสนใจในตัวของทางดิอาซอยู่จริง หลังจากทางคุณพ่อบังเกิดเกล้าของเขาอย่างทางลุยส์มานูเอลดิอาซก็มีการออกมาเปิดเผยล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ก่อนจะมีการเน้นย้ำอีกหลายครั้งว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขามีความใฝ่ฝันอยากจะย้ายไปร่วมทีมคัมป์นู อย่างไรก็ตามในตอนนี้ทางบาร์เซโลนาก็กำลังพิจารณาอยู่หลายตัวเลือกที่จะเข้าไปเสริมทัพในตำแหน่งปีกซ้ายให้กับพวกเขา และนอกจากในรายของทางดิอาซของเราแล้ว ชื่อของทางมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงตัวเก่งของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ระหว่างที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นให้กับทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมิลี่ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีข่าวพัวพันกับทางยอดทีมจากแคว้นคาตาลันอยู่ด้วย แต่แม้กระนั้นมันก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าทางเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาให้ความสำคัญกับการคว้าตัวทางดิอาซเป็นอันดับแรก ล่าสุดตัวของทางโรมาโน่ก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความในประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติมเลยว่า คนเดียวที่ทางบาร์เซโลนาจะยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อตัวเขาไปร่วมทีมก็คือในรายของทางดิอาซส่วนในรายของทางแรดฟอร์ดนั้น พวกเขาให้เต็มที่แค่เป็นเพียงสัญญายืมตัวชั่วคราว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่า ระหว่างนักเตะทั้งสองคนนี้ใครกันคือคนที่ทางบาร์เซโลนาให้ความสำคัญมากกว่า ข่าวด่วนบาร์เซโลนาจะยอมจ่ายเงินสำหรับตัวของทางลุยดิอาซเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น โรมาโน่โพสต์ยืนยันผ่านหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของเขาเอง พวกเขาจะพิจารณาในตัวของทางแรดฟอร์ดก็ต่อเมื่อเป็นสัญญายืมตัวเท่านั้น รายงานข่าวโดยทางสปอร์ต เราจะเห็นได้เลยว่าการที่ทางโรมาโน่มีการหยิบยกข่าวดังกล่าวขึ้นมานั้น เจ้าตัวก็มีการไปหยิบฉวยรายงานส่วนหนึ่งจากทางสปอร์ตมารายงานข่าวต่ออีกทอดหนึ่งนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งศูนย์หน้ากันบ้าง เมื่อตลอดรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหนึ่งในคนที่มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักก็คือในรายของทางฮูโกอีเกติเก้ศูนย์หน้าตัวเก่งจากทางสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินให้กับทางต้นสังกัดของเขาในการแข่งขันศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นจึงทำให้นอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วตัวของทางนักเตะเองก็ยังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วทวีปยุโรปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางคริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวฟุตบอลจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าในตอนนี้ทีมที่ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นของทางอิเกติเก้ไปครอบครองนั้นหาใช่ทางลิเวอร์พูลอีกแล้วแต่มันคือทางสิงห์บลูที่พร้อมจะปาดหน้าคว้าชิ้นปลามันไปครอง เชลซีถือความได้เปรียบเหนือกว่าทางลิเวอร์พูลในดีลการไล่ล่าตัวทางฮิวโก้อีเกติเก้นะ โฟกกล่าว เชลซี ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก่อนหน้านี้ได้รับการพิจารณาว่าพวกเขาคือตัวเต็งระดับท็อปที่มีโอกาสจะได้ลายเซ็นของทางฮิวโก้อีเกติเก้ แต่จากเดิมที่มันเป็นการแข่งขันกันระหว่างม้าทั้งสามตัวในตอนนี้มันลงมาเหลือการแข่งขันระหว่างม้าแค่สองตัวแล้วแล้วในตอนนี้จากการที่ทางเชลซีเองก็สามารถที่จะคว้าตัวไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้าได้จากการที่พวกเขาจบอันดับที่สี่ในตารางพรีเมียร์ลีกก็ทำให้พวกเขามีโอกาสที่ดีที่สุดที่จะคว้าตัวทางอีเกติเก้ไปครอบครอง เชลซีมีการพูดคุยกับทางตัวของทางนักเตะไปแล้วด้วยและพวกเขาก็ได้รับการคาดหมายว่าจะมีการดำเนินการอย่างจริงจังในเร็วๆนี้ ทว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังคงอยู่ในการแข่งขันนะแม้ว่าดีลต่อไปของพวกเขาน่าจะเป็นการคว้าตัวทางฟลอเรียนเวียตมาจากทางเลเวอร์คูเซ่นซึ่งจะกลายมาเป็นนักเตะค่าตัวสถิติสูงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขาก่อน ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่ารายงานข่าวจากโฟกดังกล่าวข้างต้นนั้นแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปิดโอกาสของทางลิเวอร์พูลของเราอย่างชัดเจนแต่มันก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าทางยอดทีมจากกรุงลอนดอนเองหวังจะปาดหน้าทีมของเราเหมือนที่พวกเขาเคยทำสำเร็จมาแล้วกับดีลของทางมอยเซสไกเซโดและโรเมโอราเวียในอดีตที่ผ่านมา เมื่อมีการพูดพาดพิงมาถึงดีลการไล่ล่าตัวทางฟลอเรียนเวียตจากทางเลเวอร์คูเซ่นของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูประเด็นนี้กันบ้าง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลที่เรามีการเกาะติดสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาและเรียกได้ว่ามันมีข่าวอัปเดตความคืบหน้าออกมาเป็นรายชั่วโมงกันเลยทีเดียวหลังจากทีมของเรามีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวนักเตะกับทางเลเวอร์คูเซ่นไปแล้วอย่างน้อยๆถึงสองครั้ง หนแรกเป็นข้อเสนอที่ตัวเลขหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือคิดเป็นราวแปดสิบสี่ล้านปอนด์ก่อนจะตามมาติดๆด้วยข้อเสนอที่สองที่มีการอัปเกรดขึ้นไปอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรและคิดเป็นราวหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม แม้กระนั้นทางโพลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังก็มีการออกมายืนยันไปแล้วว่าทางเลเวอร์คูเซ่นยังไม่ได้ตอบรับเงื่อนไขดังกล่าวข้างต้นแต่มันยังคงมีการเดินหน้าการเจรจาพูดคุยระหว่างทั้งสองทีมต่อเนื่องกันไปและเขาก็เชื่อว่าดีลนี้จะสามารถจบลงได้ภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันออกมาในทิศทางเดียวกันจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันที่ซึ่งพวกเขาก็เพิ่งมีการรายงานข่าวแบบสดๆร้อนๆออกมาในวันนี้เลยว่าดีลการคว้าตัวทางเวียดไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลนั้นจะจบลงอย่างเป็นทางการได้ในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว ฟลอเรียนเวียตมีการเจรจาในเรื่องรายละเอียดสัญญาของทางลิเวอร์พูลและเขาก็ตอบรับตกลงข้อสัญญาเป็นระยะเวลายาว ห้า ปีสำหรับการย้ายไปร่วมทีมแอนฟิลด์นะ บิลระบุ ในตอนนี้มันจึงเป็นการตกลงเรื่องค่าตัวของทางนักเตะระหว่างทางลิเวอร์พูลกับเลเวอร์คูเซนที่ซึ่งทางต้นสังกัดของทางนักเตะก็ได้รับข้อเสนอเข้ามาแล้วและยังคงมีการพูดคุยหารือกันต่อเนื่องไป มันเป็นที่คาดหมายกันว่าดีลนี้น่าจะจบลงได้ในไม่ช้านี้และมันก็น่าจะใช้เวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นก่อนที่มันจะสามารถมีการประกาศยืนยันการคว้าตัวนักเตะได้อย่างเป็นทางการต่อไปตามลำดับ หลังจากฟังเรื่องราวการไล่ล่าตัวทางฟลอเรียนเวียตของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูมุมมองของทางยูเลียนนาเกลมันนายใหญ่ของทางทีมชาติเยอรมันกันบ้าง เมื่อก่อนหน้านี้เขาเองก็เคยมีการออกมาให้สัมภาษณ์ไปแล้วหนหนึ่งมาโจตัวก็สนับสนุนการย้ายทีมของนักเตะไปอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราด้วยเช่นเดียวกันหลังจากเขามีการมองเลยว่าการย้ายทีมในครั้งนี้นอกจากจะส่งผลดีต่อทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแล้วมันก็ยังจะเป็นประโยชน์ต่อพัฒนาการของตัวเวียตในระยะยาวอีกด้วย นั่นจึงทำให้ตัวเขาในฐานะบุนเดสเทรนเนอร์จึงให้การสนับสนุนดีลดังกล่าวข้างต้นเป็นอย่างมาก แล้วล่าสุดหลังจากที่ตัวของทางเวียตเองก็มีการเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวกับทางทีมชาติเยอรมันตัวของทางนาเกลมันก็ได้ถูกนักข่าวสอบถามถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งที่ซึ่งเขาก็ยืนยันเลยว่าตัวของทางเวียตจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกและลิเวอร์พูลกำลังจะได้เพชรเม็ดงามไปอยู่ในมือของพวกเขาแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ในการปฏิเสธด้วยว่าเขาไม่เคยชี้นำว่านักเตะควรจะย้ายไปอยู่กับสโมสรไหนและอย่างไรกันเพียงแต่พูดในภาพรวมๆถึงความเป็นไปได้ของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ผมไม่เคยบอกกับนักเตะเลยนะว่าให้ย้ายไปอยู่ที่นี่หรือให้ย้ายไปอยู่ที่นั่นนาเกลมันกล่าว ประเด็นสำคัญก็คือเขาต้องได้ลงเล่นและเขาก็จะได้ลงเล่นในบทบาทที่คล้ายคลึงกันกับตอนที่เขาลงเล่นให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นด้วย เรารู้ดีว่าตัวของเวียตนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะเรื่องนั้นไม่ต้องสงสัยเลยและเขาเองก็ผ่านการพิสูจน์ฝีเท้าของเขามาแล้วหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในการลงเล่นระดับสโมสรและรวมไปถึงการลงเล่นในระดับทีมชาติด้วย ปัจจุบันตัวของทางเวียตและนาเกลมันก็กำลังเตรียมความพร้อมร่วมกับทีมชาติเยอรมันของพวกเขาหลังจากมันมีโปรแกรมนัดสำคัญในการแข่งขันศึกเนชั่นส์ลีกรอบตัดเชือกที่พวกเขาจะลงฟาดแข่งกับทางทัพฝอยทองทีมชาติโปรตุเกสในคืนวันพุธที่จะถึงนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์ในแนวรุกของเราอีกเช่นเดียวกันเพราะหากตัวของทางฟลอเรียนเวียตมีการย้ายเข้ามาสู่ทีมของเราจริงเราจะได้เห็นการปรับทัพและแผนการเล่นแบบใหม่แกะกล่องโดยตัวของทางอาร์เนอร์สล็อต เรื่องดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาจากทาง Anfield Watch สื่อที่จับข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ เพราะแม้ว่าปัจจุบันลิเวอร์พูลจะมีการเดินหน้าไล่ล่าตัวนักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งศูนย์หน้าตรงกลาง แต่หากสุดท้ายแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จได้ตัวนักเตะเป้าหมายอย่างที่มีการคาดหมายเอาไว้ แต่หากได้ตัวทางฟลอเรียนเวียตเข้ามาร่วมทีม ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีแผนการรองรับเอาไว้แล้วอยู่ด้วยเหมือนกัน หากเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วตอนที่ทีมพลาดได้ตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้เราก็มีการถอยเอาทางไรอันกราเวนแบร์ลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งนั่นเป็นบทบาทที่เขาสามารถจะเฉิดฉายขึ้นมาได้ดีที่สุด แล้วในตอนนี้ทางสล็อตก็มีแผนการที่จะใช้พิมพ์เขียวแบบนั้นกลับมาใช้ในส่วนของแนวรุกของเราด้วย กับการที่เขาอาจจะมีการขยับเอาทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์จากตำแหน่งปีกขวาให้ขึ้นไปยืนเป็นศูนย์หน้าตัวกลางแล้วห้อยในตัวของทางเวียตเอาไว้คอยทำเกมอยู่ด้านหลังเขา นั่นจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เราเคยเห็นกันมาแล้วกับทีมลิเวอร์พูลในอดีตที่ผ่านมา เหมือนในยุคที่มีทางเฟร์นันโด ตอเรส อดีตดาวยิงชื่อดังของเรายืนค้ำเป็นศูนย์หน้า และมีทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของเราคอยป้อนบอลให้กับเขาอยู่ด้านหลัง ด้าน Understat เว็บไซต์ที่เก็บสถิติลูกหนังชื่อดังก็มีการเปิดเผยออกมาอีกด้วยว่า ตัวของทางซาร่าเคยออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราในตำแหน่งศูนย์หน้าตรงกลางมาแล้ว ยี่สิบห้า ครั้ง และในจำนวนดังกล่าวนั้น เจ้าตัวก็มีสถิติการทำประตูที่น่าเหลือเชื่อกดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์กันเลยทีเดียว ดังนั้นหากตัวของทางสล็อตจะเลือกใช้งานตัวของทางซาร่าในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้นนั้น เขาเองก็น่าจะสามารถทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามพิมพ์เขียวดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อกรณีที่เราไม่สามารถที่จะคว้าศูนย์หน้าเป้าหมายเข้ามาเสริมทัพในทีมแอนฟิลด์ของเราได้ในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับตำแหน่งผู้เล่นของเราในแนวรุกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะหากเรามีการขยับเอาตัวของทางซาร่าขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าดังกล่าวข้างต้น มันจะทำให้ทางปีกขวาของเราว่างลง แล้วเราก็จำเป็นจะต้องหานักเตะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางซาร่าในระยะยาวอีกด้วย นั่นจึงเป็นการเชื่อมโยงมาถึงรายงานข่าวของทางคอตออฟไซด์สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษที่มีการชี้เป้าลงมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังหันมาให้ความสนใจในตัวของทางมักเนตอาคริอุสปีกตัวเก่งจากทางสโมสร อาร์ เอส โมนาโกในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศส หลังจากเจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง สิบห้า ลูกในการแข่งขันลีกสูงสุดของแดนน้ำหอมฤดูกาลที่ผ่านมาโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป ห้า ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สิบ แอสซิสต์ เช่นเดียวกันกับการทำไปอีก สอง ประตูและ สอง แอสซิสต์ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ลิเวอร์พูลได้กระโดดเข้าร่วมวงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ และท็อตแนมฮอสเปอร์ในการไล่ล่าตัวทางอาคีอุสนะ คอร์ตออฟไซด์ระบุ ตัวของทางนักเตะเองก็สามารถที่จะย้ายออกจากทางโมนาโกได้ด้วยสนนราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร และคิดเป็นราว ห้าสิบ จุดห้า ถึง ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ ด้านฟอบม็อบอีกสื่อชื่อดังก็มีการยกย่องเลยว่าตัวของทางอาคิอุสนั้นถือเป็นนักเตะที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ในตำแหน่งปีกขวาที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการแข่งขันศึกลีกเอิงฤดูกาลที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ซึ่งจากสถิติทั้งหลายทั้งมวลมันก็สะท้อนให้เห็นเลยว่านี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสโมสรเรา ประกอบกับการที่ปัจจุบันเจ้าตัวก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นทำให้เขายังสามารถจะพัฒนาฝีเท้าได้อีกไกล และสามารถที่จะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของทางซาร่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ